สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีปิดการเล่นอัตโนมัติของคลิปวีดีโอ เข้ามาที่หน้าโทรศัพท์ เข้ามาที่ Facebook แอป Facebook เราก็จะเห็นหน้า Facebook อย่างนี้ของเราแบบนี้ แล้วกดตรงขวามือครับ สามขีดนะครับ ตรงนี้เลย กดเข้าไปเลยครับ กดเข้ามาหน้านี้ แล้วก็เลื่อนขึ้น เลื่อนแล้วก็เจอคำว่า ตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว กดเข้าไปเลยครับ เข้ามาหน้านี้แล้วเราก็เลื่อนหาคำว่าตั้งค่า นี่ครับ การตั้งค่า กดเข้าไปเลย เข้าไปเลย การตั้งค่า แล้วกดแล้วมันก็มาเข้าหน้านี้ เข้าหน้านี้เราก็เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป แล้วมันจะเจอคำว่า